สวนดอกไม้กาญจนบุรีถ่ายรูปสวยมาก feel เหมือนอยู่ฮอกไกโดเลยนะคะ ราคา 99 บาทนะคะ มีบุฟเฟ่ต์ลำไยด้วยนะคะ มาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ มีมุมถ่ายรู่ปเยอะมากเลยนะคะ
นี
ตรงนี้สาวๆต้องมาเลยค่ะ
นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินมา
ตอนนี้เราอยู่ที่
ก
Maple Garden นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโอ้โหสวนดอกไม้ ถ่ายรูปสวยมาก มีบุฟเฟ่ต์ลำไยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ กินไม่อั้นเลยค่ะ บุฟเฟ่ต์ลำไยค่ะ
นี่นะครับเขามีอุโมงค์ถ่ายรูปอย่างนี้นะสวยมากนี่
อันนี้เหมือนสิงคโปร์เลยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ยเหมือนสิงคโปร์เลย ผมชอบอุโมงค์ตรงนี้มากเลยถ่ายรูปสวย นี่นะครับ
ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยอะ
ดอกไม้มีสองข้างทางเลยนะเนี่ยเห็นไหมสวยมาก
แล้วก็สวนเขากว้างมากเลยนะคะ ดอกไม้สีสันสดใสถ่ายรูปสวยมากเลยนี่
นี่เฮ้ยมุมนี้ชอบอ่ะนี่ครับเหมือนอะไรนะเหมือนสิงคโปร์เลยอ่ะ
สิงคโปร์แต่ว่าที่นี่กาญจนบุรีค่ะ
เดี๋ยวดาวพาเข้าไปหน่อยเดินไปเลยนี่ครับ
อันนี้เป็นดอกพิทูเนียนะคะ
นี่นะครับ เฮ้ยสวยอ่ะ
แบบ feel เหมือนสิงคโปร์
เธออ่ะ เอ้ย
คิโนมาโตะก็ตมาตือ
<laughs> นี่ครับมุมนี้มาถ่ายรูปได้นะเฮ้ยเกิดอ้าวดาวหันหน้ามานี่ใครไม่มีชุด inbox มานะ
มีขายค่ะ ใส่เองขายเองค่ะ
<laughs> นี่นะครับ Maple Garden นะครับสวนดอกไม้บุฟเฟ่ลำไยนะครับหัวละเท่าไหร่ดาว
คนละ 99 บาทนะคะ ถ่ายรูปสวนดอกไม้แล้วก็บุฟเฟ่ต์ลำไยไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูเห็ดตรงนู้น
อยากให้ทุกคนดูเห็ด โอ้ยดาวปลื้มมากเลยเห็ดนี้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันดูสะดุดตาแล้วก็แบบ โอ้ไม่รู้อ่ะ มองไปแล้วชอบเห็ดนี้มากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนดาวค่ะ
เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์
เห็ดยักษ์นี้ค่ะ โอ้ยชอบมากเลยค่ะ
นี่นะครับ
มาดูว่าจะแบบเห็ดนี้จะสวยไหมคะ
<laughs>
มาดูค่ะ
เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์นะครับ
นี่ค่ะเห็ดยักษ์
นี่ ตรงนี้
ทุกคนเห็นเป็นเห็ดอะไรเอ่ย
คอมเมนต์ได้นะนี่นะครับ
คอมเมนต์ได้นะ ดาวเห็นเป็นเห็ดจริงๆ ดาวเห็นเป็นเห็ดค่ะ
นี่นะ
มาดูใกล้ๆค่ะ
คิดดีไม่ได้เลย <laughs> นี่นะครับเห็ด
อย่าคิดสิ
อันนี้เห็ด อันนี้ก็เห็ดนะครับเห็ดอะไร
อันนี้ก็เห็ดค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้
เห็ดโคนเหรอ
แต่ดาวชอบแบบรูปทรงมันดีมาก
เห็ดฟางเห็ดฟางอ๋อเหมือนเห็ดฟาง
รูปทรงดีมากเลยเราชอบ
นี่ครับ <laughs>
แบบโอ๊ยสะดุดตามากเลยค่ะ ชอบเห็ดนี้
นี่นะครับเอาลองมาเที่ยวได้นะอยู่ที่ Maple Garden นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับราคาเท่าไหร่ดาว
ราคาคนละ 99 บาทค่ะ ฟรีบุฟเฟ่ต์ลำไยด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่สวนดอกไม้นะ
แล้วก็ใครอยากซื้อดอกไม้ซื้ออะไรกลับก็กลับซื้อกลับได้นะด้านหน้าเขามีขายเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายเป็นไงบ้างดาว
บ๊ายบาย ฟินมาก